คุณไปตีความกฎหมายบอกถ้าขายส่วนหนึ่งได้แล้วจะมากลบส่วนนี้มันไม่ใช่ครับศาลเขาวิเคราะห์วงแคบมาแล้วว่าเฉพาะเรื่อง G2G มีการคอร์รัปชันกันขายไม่ได้รัฐกับรัฐ มันรัฐกับ มันจอทูเจี๊ยเนี่ย มันไม่ใช่ government to government มันเป็น government สู่เอกชน สู่คนบางคนซึ่งพวกคุณทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนการขายก็ ผิดนี่คือการคอร์รัปชันขั้นตอนการขายก็ผิดและจำนวนเงินมันก็ผิด เฉพาะ G2G มันจึงมีการลงโทษกันไงครับ ศาลท่านก็บอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานคณะกรรมการข้าวแห่งชาติ มีสิทธิ์ยับยั้ง 100% ปปช.ก็ส่งหนังสือเตือนมาเกิดการคอร์รัปชันนายกรัฐมนตรีช่วยระงับสตง.ก็ส่งหนังสือมาหายิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้ทำตามปล่อยเฉยให้มีการคอร์รัปชันเหมือนสมรู้ร่วมคิด สุดท้ายก็ผิดร่วมศาลอาญาก็สั่งจำคุกแล้วก็หนีคดีไป ในคดีปกครอง กระทรวงการคลังในขณะนั้นก็ทำหนังสือทวงเงินว่ามีเกิดความเสียหาย ขอทวงเงินหน่อย ยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเรื่องนี้ขออุทธรณ์คำสั่งก็เลยไปอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลปกครองกลาง เขาเป็นโจทย์นะเรื่องนี้นะ เรื่องนี้ยิ่งลักษณ์เป็นโจทย์ คัดค้านคำสั่งของกระทรวงการคลัง ศาลปกครองกลางยกให้ จำได้ไหมศาลปกครองกลางบอกว่ายิ่งลักษณ์ไม่ผิดอย่าไปยึดทรัพย์เขาอย่าไปเรียกทรัพย์เขาคืน แต่พอศาลปกครองสูงสุดพิพากษามาเมื่อวานบอก ยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ 10,000 ล้านบาท 50% ของมูลค่าความเสียหาย ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องกลบเกลี่ยงตัวเลขว่าจะเอาขวามากลบซ้ายจะเอาซ้ายมากลบขวาเป็นความรับผิดชอบในเชิงทุจริตในเชิงปกครองล้วนๆ การตีความของ ทนายของยิ่งลักษณ์การตีความของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลการตีความของภูมิธรรมเวชยชัยมันจึงเป็นโวหารทางกฎหมายเป็นศรีธนญชัยเปลี่ยนข้อเท็จจริงของศาลอีกรอบหนึ่ง ก็ตีความกันแบบนี้ไงพิชิตชื่นบานและ เศรษฐาทวีสินจึงหลุดออกจากตำแหน่งไง ตีความได้แต่เรื่องโง่ๆตีความเข้าข้างตัวเอง เรื่องที่เป็นมาตรฐานทางกฎหมายไม่ได้ยึดหลักมาตรฐานกฎหมายไปตีความเอาสีข้างเข้าถูมันจึงไปไม่รอด นี่เป็นครูบาอาจารย์สอนกฎหมาย ยังจะมาเบี่ยงประเด็นทางการเมืองเอาข้อเท็จจริงทางการเมืองเนี่ย ไม่ใช่ข้อเท็จจริงด้วยเอาความเท็จทางการเมืองมาอธิบายความจริงของคำสั่งศาลได้อย่างไรอ่ะ คือมันวิกลจริตถึงขนาดมาคอร์รัปชันคำพิพากษานะ